ขอเรียกผมทรงนี้ว่าหางปลากัด แกเห็นปะมันจะมีความแบบสยายออกไปอย่างเงี้ยข้างๆเงี้ย สวยมาก แกก็มัดผมก่อนนะ คือพอเรามัดเยื้องมาข้างหน้า ผมข้างล่าง ตรงนี้เห็นปะเนื้อผมตรงนี้เยอะ มันก็จะดัดลอนแค่ปลายๆ ส่วนข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นลอนที่เยอะกว่า แล้วก็เอาผมมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ ทีนี้เราจะม้วนลอนออกก็เลยจะแบ่งผมเป็นสองฝั่ง เพื่อความง่ายก็จะใช้แกนอัตโนมัติ เราก็จะเอาผมปาดมาข้างหน้าแบบนี้ แล้วก็กดไปทางซ้าย แล้วก็ม้วนจนถึงที่เรามัดไว้เลย ค้างไว้ แล้วก็ปล่อยออก เย้ได้ลอนแล้ว ใครไม่มีแกนอัตโนมัติใช้ที่หนีบธรรมดาก็ได้นะ เราจะม้วนออกใช่ไหมก็จะเอาแกนไว้ฝั่งเดียวกับผม อันนี้แกนก็จะไปทางซ้าย เอาจริงถนัดแบบนี้มากกว่า มาต่อที่อีกข้าง ทีนี้เราจะลอนออกไปฝั่งนี้ เราก็จะกดไปทางขวาแทน ปาดไปข้างหน้าแล้วก็กดขวา เสร็จแล้วเฮ้อเหมือนมีผมหน้าม้า <laughs> มาดูกันหนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ย สวย ดูดิ สวยเลย เป็นลอนที่แบบ PitchAom ลอนปกติ ไม่เคยลอนได้แบบนี้เลยอะมันจะเป็นลอนออกแบบ ไม่ได้คลายด้วย แต่ว่าเป็นลอนแค่ช่วงปลาย ตรงนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ สวยอะก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดู work